ระหว่างรอกลับรถ แต่ละที ต้องใช้เวลาเยอะมากถนนเส้นแหลมฉบังมาบเอียงอ่ะ เวลาจะยูเทิร์นกลับรถต้องใช้เวลารอนาน เพราะรถใหญ่เยอะมาก กว่าจะออกได้แต่ละคันนะต้องใช้เวลานาน รถใหญ่แต่ละคันมีแต่ช่วงยาวๆงั้นเลยรถใหญ่พี่ใหญ่เราแต่ละคัน